สวัสดีครับผม วันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสครับ งาน overhaul เครื่องยนต์นะครับคันนี้เครื่องยนต์ดับกลางอากาศนะครับ เอฟ ซี โทรจาก จังหวัดตากนะฮะ เครื่องยนต์พังยกสไลด์มานะครับ ยกสไลด์จากตากมา ที่อู่แง้เจริญการช่าง คันนี้ เรา overhaul เครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าคันนี้ทำไมถึงเครื่องยนต์พังนะครับ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาสองปีนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาสองปี เลยทำให้เครื่องยนต์พัง สาเหตุเกิดจากนะฮะ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่อง ปั่นน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น เลยทำให้ลูกสูบติด นะ ปลอกสูบ เบียดนะฮะลูกสูบเบรกนะครับทำให้เครื่องยนต์ ดับกลางอากาศไปเลยนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องของคันนี้นะฮะ ปั่นไม่ขึ้นนะครับน้ำมันปั๊มน้ำมันเครื่องนั้นมันหนืดนะฮะ น้ำมันเครื่องไม่เคยเปลี่ยนถ่ายสองปีก็คือหมดคุณภาพนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนถ่าย ทุก หกเดือนนะครับถ้าวิ่งไม่ถึงนะปีหนึ่งก็ประมาณสองรอบนะสองครั้งนะครับ อ่ะทีนี้มาดูงาน BT ห้าสิบ โปร นะครับ ปลอกสูบนั้นเราตีใหม่นะฮะ นี่นะครับ ลูกสูบเปลี่ยนทั้งสี่ลูกนะครับ มันเสียครับผม นี่ลูกสูบเดิมให้ดู มันเป็นรอยนะครับ นี่ กินนะครับ ปลอกสูบก็ตีใหม่แล้วแนะนำเปลี่ยนลูกสูบใหม่เลยนะฮะ เราจะได้เป็น standard ไปเลยทีเดียวนะครับ ลูกสูบกำลังเดินทางมานะครับ นี่ลงกลึงขั้นเทพนะฮะ อ่าก้านตัวนี้นะที่เป็นปัญหา ตอนที่รื้อลงมาเป็นรอยนะฮะอันนี้ ใช้งาน standard นะครับ เนี่ย ลงกลึงทำให้ใหม่เลยนะครับ ขั้นเทพจริงลงลงกลึงลงนี้นะจบงานหลายคันแล้วนะครับ ส่วนก้านนะฮะตัวนี้เช็คคดนะฮะ เช็คคดบูททำใหม่นะครับ อ่าชัดเจน อ่ะใจเย็นๆนะเดี๋ยว รอฝาสูบรอฝาสูบก่อน BT ห้าสิบโปรนะรอฝาสูบ อ่าเดี๋ยวตอน บ่ายๆเที่ยงๆวันนี้เดี๋ยวได้ขึ้นท่อนตรงไปให้ก่อนนะครับ อ๋องานเข้าแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ใส่ชาร์ปเข้าไปนะครับ ไม่ผ่านนะ ข้อ ข้อที่สามไม่ผ่านนะครับ นี่ ให้พอเห็นภาพนะครับ ข้อไม่ผ่าน
มึงไม่ได้ฟันอะไรเลย
นะ
มึงมือกูได้ใส่ทับขางมาเลย
โยก ตอนนี้แน่นตึ๊บเลยนะให้สังเกตดูนะครับ คันนี้ เพิ่มไซส์ไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงนะครับถึงจะจบงานนะ พอดีเรามีข้อเหวี่ยงอยู่หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยว ให้ทีมงานเราขันแล้วก็เดี๋ยวขยับให้ดูอีกทีนะ ถ้าไม่ ไม่ดีนะเดี๋ยวสตาร์ทขึ้นมาเสียงดังอีกนะครับดังปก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 เคยได้ยินกันบ่อยนะฮะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนี่นี่ข้อตัวนี้นะที่ โรงกลึงเขาแจ้งมาว่าใช้ชาร์ป standard ได้เลยนะ แต่ว่าเรานำมาขันแล้วนะครับ ถ้าเราประกอบเข้าไปแบบนี้นะฮะ ถ้าทางจะได้รื้อมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ฉะนั้นนะการประกอบรถ ต้องดูให้ดีนะเครื่องรื้อใหม่เนี่ย ขาดทุนนะช่างอ่ะ เจ้าของรถเสียงไม่พอก็ไม่เอานะเออบอกไว้ก่อน BT ห้าสิบ โปร คันนี้ ก็ไม่ได้นะปรับให้อยู่นะกลับมาที่โรงกลึงใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวกลัว เอฟ ซี เราใช้ไปได้ไม่นานนะกลับมาหาเราอีกนะ ปรับให้อยู่นะ ใจเย็นๆนะครับตอนนี้ได้แล้วครับ งานจบงานจบ อ่าต้องละเอียดนะฮะคันนี้ ก้านสูบนะ ต้องนำไป ปรับอีกรอบหนึ่งนะหา clearance ใหม่ ครับ ก็ ตอนนี้ทีมงานใส่ไปแล้วนะครับ แน่นตึ๊บ นี่ สูตรลับนะสูตรลับนะผมบอกเลยนี่เห็นป่ะเนี่ย ทะเลกทะเลก มีมีสูตรการทาไหมครับ ไม่มีโอ้ยอะไรวะ
ไม่มีหรอก เดี๋ยว
แล้วแต่จะทา อ่า ลูกสูบใหม่นะครับทั้งสี่ลูกนะฮะให้ดูครับ เอายกก่อน แป๊บหนึ่งอ่า นี่นะปอกสูบนะครับ ทั้งสี่สี่นะฮะ ลูกสูบใหม่สี่ลูกอ่าชัดเจนนะครับ เสื้อสูบ ทำหน้าใหม่ เอาวาง คราบอ่าปะเก็นนะฮะใช้เบอร์หนาขึ้นนะครับ ปะเก็น ส่วนมากเลยนะฮะเบอร์ศูนย์นะครับ ความลับ นะ อันนี้ปะเก็นสามรูนะครับ อยากให้จบนะ มันจะมีหนึ่งรูสองรูสามรูนะอยากให้จบใส่แม่งสามรูเลยชัดเจนเปลี่ยนนะครับ เพราะอะไรหนาขึ้นนะฮะ หนาขึ้น ปะเก็นไม่แลบ นะ อัด อัดปอนดีๆนะครับ โอเค ให้ทีมงานเราทาไปแล้วก็ยกฝาสูบลงไปดูงานฝาสูบกันบ้าง นี่งานฝาสูบแบบเนียนๆนะครับ ฝาสูบ อัดน้ำนะครับ วาล์วไอ้ลงไอเสียทำใหม่ซีลวาล์วนั้นเปลี่ยนใหม่แน่นอนชัดเจนนะครับ อะไรที่ใช้นั้นเททุกชิ้นนะเนี่ยฝาหลังนะครับ ท่อลงท่อน้ำ เปลี่ยนให้ใหม่ที่ขาดไม่ได้ในการ overhaul เลยนะครับคือปั๊ม ปั๊มน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนะทีมงานใส่ไปแล้วอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คือ อันนี้คือ ปั๊มน้ำนะครับ โอเค นะ ไปกันต่อนะกับ BT ห้าสิบนะครับ ก็ทีมงานประกบฝาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลือ แค่ ทำหัวฉีดมาใส่นะครับ คราวนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนมาด้วยนะฮะ จุดอ่อนของ สองจุดสอง หรือ สามจุดสอง ถ้ามีปัญหาเรื่องความร้อนมาหัวฉีดจะเกิดปัญหานะครับ นะระวังให้ดีนะเรื่องเรื่องระบบน้ำด้วยนะฮะ ฝาหน้านะใช้เราใช้อะไรแท้นะครับจบกว่านะครับ ปั๊มน้ำนะผมเปลี่ยนให้เลยนะฮะเพราะว่า มีปัญหาเรื่องความร้อนมา ฮอนเครื่องทุกครั้งนะผมแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหนึ่ง ปั๊มน้ำมันเครื่อง แท้เปลี่ยน ปั๊มน้ำนะครับ เสื้อวาล์วน้ำนะ ท่อน้ำ ที่มีผุนะฮะหรือว่าท่อน้ำบวม ต้องเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าหนึ่งการทำทำเครื่องยนต์นั้นเรามีการรับประกันนะฮะ ปล่อยไปไม่ได้นะฮะ ส่วนหัวฉีดนะฮะสี่ต้นนะครับเดี๋ยวเราเทสให้ดู เดี๋ยวจะเทสค่าฟอยล์หัวฉีดให้ดูนะ อันนี้ ค่าไม่ได้นะครับ มันน้อยเกินนะครับน้อยเกินไป จะทำให้รถวิ่งอืดวิ่งไม่ออกด้วยนะครับ มาดูหัวที่สอง หนักกว่าเดิม น้อยมากนะครับ หัวสาม ไม่ถึงร้อยนะครับ มาดูหัวสุดท้ายกันนะครับ หัวสุดท้ายช็อตเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เสี่ยงมากนะถ้าเป็นช็อตนี่เข้ากล่องกล่องอาจจะพังเสียหายได้นะครับ อ่ะสรุปนะหัวฉีดนั้น test เรา test น้ำมันแล้วนะฮะ ไม่ได้นะฮะต้องเปลี่ยนปลายแล้วก็เปลี่ยนคอยใหม่พูดได้ง่ายซ่อมทั้งต้นนะครับ เพิ่มเติมหัวฉีดอีกหนึ่งชุดนะฮะสำหรับคันนี้ รถยนต์วิ่งดับนะกลางอากาศอย่างที่เขาบอกนะ รถสตาร์ทไม่ติดยกสไลด์จากตากมานะฮะ ชัดเจนนะครับ คันนี้โบไม่ใช่โบเดิมนะครับทำมาแล้วนะครับผม ไปกันต่อ กับช่วงเย็นๆ บี ที ห้าสิบ Pro นะฮะทีมงานเราเก็บของ เก็บเครื่องมือแล้วนะฮะแต่คันนี้ วันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะยกสไลด์มานะครับ กับคันนี้ เหลือประกอบนะครับ หน้ากระจงกระจังแผงนงแผงหน้าแล้วฟังเสียงกันหน่อย เดี๋ยวชิ่งแล้วนะครับ คันนี้ มา ขอ run ก่อนครับ หนึ่งวันนะครับ ขอ run ก่อนสักหนึ่งวันนะ ก่อนจะส่งมอบให้กับ เอฟ ซี ของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมนะการ overhaul เครื่องยนต์หนึ่งก็ต้องดูเรื่อง น้ำเรื่องน้ำมันเครื่องนะฮะสตาร์ทไว้แล้วมีรั่วซึมหรือไม่นะครับ มีน้ำรั่วน้ำซึมตรงไหนไหมน้ำมันคงน้ำมันเครื่องหยดตรงไหนไหมนะ run ไว้จนกว่าเครื่องยนต์นะจะเดินฟังเสียงแล้วมันปกตินะ run ไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วก็ออกไปวิ่งทดสอบนะครับ วิ่งทดสอบถ้าปกติคันนี้ก็ส่งมอบรถได้เลยนะฮะสำหรับ บี ที ห้าสิบ Pro ยกสไลด์จากจังหวัดตากนะ มาอย่างช้ำนะครับ จัดให้จบเรียบร้อยนะครับ อ่าส่วนอีกคันหนึ่งเพิ่งรับเข้าไปดูกันก่อนคลิปต่อไปมีแน่นอน คันนี้ยกสไลด์จากประจวบคีรีขันธ์นะครับให้ดูสภาพ คันนี้บอกว่า เครื่องยนต์ดับกลางอากาศเลยนะดูสนิมนะในนี้จอดทิ้งไว้นานนะครับ จอดทิ้งไว้นานเลยให้สนิมมันขึ้นมาเนี่ยเกาะ ตรงข้อวงข้อเหวี่ยงนะครับไปดูลูกสูบกัน นี่มาดูลูกสูบ ให้ดูชัด ลูกสูบเสียสี่ลูกนะครับ ชัดเจนนะครับคันนี้ overhaul เครื่องยนต์ใหม่ ที่แน่ๆหัวฉีดเสียทั้งสี่ต้นเลยสำหรับคันนี้ นี่นะเรนเจอร์นะ เดี๋ยวคันนี้ก็จะมีคลิปเล็กๆน้อยๆให้ดูนะฮะ ชิ้นส่วนอะไรหรือมากองอยู่ตรงนี้แหละนะครับเหมือนกันเลย คันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนนะแล้วเครื่องยนต์พังนะครับ สนิมล้วนๆอ่ะ กับ Mazda BT ห้าสิบ โปร คันนี้นะครับ ยกสไลด์มาเครื่องยนต์พังนะครับ เขาบอกว่าน้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนมาสองปีนะฮะอันนี้ผิดวิสัยนะคือ หกเดือนถ่ายเลยนะครับ จะไม่สตาร์ทเครื่องหรือสตาร์ทเครื่องก็ช่างนะฮะหกเดือนน้ำมันเครื่องหมดอายุนะฮะแนะนำให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละคือน้ำมันเครื่องมันหมดคุณภาพนะฮะพอหมดคุณภาพปุ๊บ มันหนืดพอมันหนืดปุ๊บปั๊มปั่นน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะพอไม่ขึ้นขาดช่วงปุ๊บ เริ่มมีอาการ เขาเรียก ความร้อนขึ้นสูงปอกสูบเบียดนะฮะช้าบรรลายนะฮะ ก็ทำให้เครื่องยนต์มันติดนะลูกสูบเบรกพอเบรกปุ๊บเครื่องยนต์ดับนะ ก็ต้องยกเข้าอู่นะ ก็คลิปนี้นะฮะกับปัญหานี้แก้ไขจบให้เรียบร้อยนะสำหรับ บี ที ห้าสิบ โปร นะครับ อ่าเราทำคลิปออกมาก็เพื่อให้ความรู้นะฮะและ แนะนำวิธีการใช้รถในรุ่นรุ่นนั้นไปว่าปัญหามันเกิดจากอะไรระวังตรงไหนระวังให้ดีนะฮะ แก้ไขตรงไหนให้มันถูกจุดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะ และกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะและทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคืออะไรฮะกระดิ่งกระดิ่ง กดไว้เป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ